กะทิในกระทะเดือดแล้วทุกคน ใส่หอมแดงใส่ตะไคร้ซอยลงไป ใส่พริกขี้หนูทุบลงไปด้วยนะจ๊ะ จะหล่นปูให้ยายกินแบบง่ายๆจ้ะ เคี่ยวเครื่องหอมนี้แล้วเราก็ใส่ปูนาดองลงไป ปูนาดองซื้อมานะจ๊ะตัวเล็กๆเล็กๆไม่รู้จะมันไหม เราปรุงรสน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บน้ำปลานะจ๊ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไป หอมๆ ชิมแล้ว รสชาติโอเคแล้วเราก็ ไม่มีหอมผักชีนะจ๊ะวันนี้เราใส่ใบโหระพาลงไปแทนจ้ะ ที่บ้านไม่มีหอมผักชีมีแต่โหระพานะจ๊ะ นี่เราก็จะได้แล้ว ปูนาดองหล่น มื้อเช้าสำหรับยายดอกไม้กะทิเราใส่กันไม่มากนะจ๊ะ ใครชอบมากๆก็ใส่ได้นะ <laughs> แต่เราทำให้ยายกินเราก็ไม่อยากใส่กะทิเยอะเนาะ นี่จ้ะทุกคน มาแล้วจ้ะ หล่นปูนาดอง ง่ายๆนะจ๊ะ เยอะๆยายชอบกินน้ำ เสร็จแล้วจ้า มื้อเช้ายายดอกไม้ หล่นปูนานะจ๊ะ